สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกครั้งในรายการหอสอขอเผือก
ซึ่งใน อี พี นี้นะคะ เราจะไปบุกงานสืบสานตำนานวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยแห่งชาตินั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งงานในวันนี้นะคะ จะมีการมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมรายการ และก็ยังจะมีการประกวดโชว์ร้องเพลงด้วยค่ะ
ซึ่งไฮไลท์สำคัญของงานในวันนี้เลยนะคะ จะมีการแต่งกายเลียนแบบตัวละครในวรรณคดีนั่นเองค่ะ
แน่ถ้าทุกคนพร้อมดูกันแล้ว สุนทรภู่คู่กวีขี่ฮอนด้า ไปกัน
รายงานสถานการณ์สดจากอาคารบุญชูตรีทองนะคะ บรรยากาศก็ครึกครื้นเป็นอย่างมากเลยค่ะพี่ขวัญข้าว
ใช่เลยค่ะที่การ์ตูนสังเกตได้จากพี่ๆน้องชาวเขาเขียวนะคะ ที่ได้ความสนใจกับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
เอ๊ะคะแต่พี่ขวัญคือพี่การ์ตูนเห็นมีสองบูธเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ โดยบูธแรกนะคะ คือบูธของชมรม To Be Number One ค่ะ ที่ได้มีการขายลูกโป่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันค่ะ
ค่ะและบูธที่สองนะคะก็คือบูธของคณะกรรมการสภานักเรียนค่ะ ที่ได้มีการขายพวงมาลัยคล้องคอนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันค่ะ แล้วก็เป็นคะแนนในการโหวต Popular Vote นั่นเองนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราได้รู้แล้วนะคะ ว่าแต่ละบูธนั้นได้ขายอะไรบ้าง เราไปบุกสัมภาษณ์คนที่เข้าร่วมงานกันเถอะค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะเราก็เข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์กันแล้วนะคะ เรามาสัมภาษณ์คุณครูกันดีกว่าค่ะ ค่ะ คุณครูวันนี้ รู้สึกยังไงกับงานในวันนี้คะ
ก็รู้สึกสนุกค่ะ เป็นงานที่นักเรียนได้เข้าร่วมกันนะคะ มีกิจกรรมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมค่ะ เป็นงานวันภาษาไทย
ค่ะ แล้วคำถามต่อมานะคะ คะแนนเต็มสิบให้ลุควันนี้ตัวเองเท่าไหร่คะ
เอ่อก็น่าจะให้เกินสิบนะคะ เพราะว่าปกติยังไม่ได้แต่งตัวแบบนี้มาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเราร่วมกันแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยนะคะ ซึ่งแต่งมาในธีมของนางยักษ์ค่ะ
ค่ะ
ก็คือผีเสื้อสมุทรยอมตายเพราะรักนั่นเอง
ไอ้ยะค่ะแล้ววันนี้นะคะครูเรตติ้งตัวเองเท่าไหร่คะเต็มสิบ
เต็มสิบก็ต้องแน่นอนว่าต้องสิบเอ็ดค่ะเกินไปเลยค่ะ
ไอ้ยะ เกินเบอร์เลยนะคะ ค่ะและในฐานะของคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเนี่ยครูมีความรู้สึกยังไงกับกิจกรรมในวันนี้บ้างคะ
วันนี้ต้องบอกว่ารู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ที่เห็นนักเรียนทั้งมต้นและก็มปลายเนี่ยให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่ต้องบอกว่าแต่ละห้องเนี่ยจัดเต็มมาก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้จากที่ให้สิบเอ็ดอะ นักเรียนคือเกินร้อยไปแล้วค่ะ
ใช่เลยค่ะ ค่ะขอบคุณคุณครูมากค่ะ
ก็รู้สึกสนุกสนานมากเลยครับ เพราะว่าได้เห็นการแต่งตัวของนักเรียนในวรรณคดีนะครับ
ค่ะ
ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ
ค่ะจัดเต็มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วมีอะไรอยากจะฝากบอกนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมบ้างคะ
ก็ขอให้สนุกกับวันวันภาษาไทยนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขในวันนี้ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะต่อไปเรามาสัมภาษณ์นักเรียนกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะสามคนวันนี้แต่งเป็นอะไรคะ
สวัสดีครับ วันนี้แต่งเป็นอ้ายในเรื่องปลาบูทองครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นปลาบูทองนั่นเองครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นเอื้อยครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยรู้สึกยังไงกับกิจกรรมในวันนี้บ้างคะ
รู้สึกว่าเอ่อทุกๆห้องคือจัดเต็มมากเลยครับ เรื่องชุดสุดยอดเลยครับ
ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยตัวเองมีสิทธิ์ที่จะได้แชมป์หรือเปล่าคะ
โอ้แต่งขนาดนี้ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่งเป็นนางวัฒนาจากเรื่องมัทนาพาทาค่ะ
แต่งเป็นชัยเสนครับ
แต่งเป็นท้าวสุเทพครับ
ค่ะคิดว่าให้เต็มสิบเนี่ยให้ลุคตัวเองวันนี้เท่าไหร่คะ
เกินร้อยเกินล้าน
เกินร้อยเลยทีเดียวเชียว
เป็นแสนเป็นล้านเลยครับ
อ่าเป็นแสนเป็นล้าน
แน่นอนครับ เกินล้านครับ
อ่าเกินล้านอ่าและอย่างสุดท้ายนะคะ คิดว่าเราจะได้แชมป์ในวันนี้ไหมคะ
คิดว่าต้องได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าทำชุดเนี่ยก็ดึกเลยทีเดียวร่วมแรงร่วมใจกันทำมากๆเลยค่ะ เต็มที่มากๆเลย
แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องได้แชมป์แน่
แน่นอนครับว่าผมทำท่าต้องได้ที่หนึ่ง
ค่ะตัวที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นนางวัจนาค่ะ
เป็นนางวันทองค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะเต็มสิบเลยทั้งสองคน
วันนี้นะคะ เต็มสิบให้ล้านเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองสวยมาก
อ๋อก็คงต้องเกินสิบค่ะ เกินสิบกันทั้งสองคนเลยนะคะ แล้วมีความรู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมในวันนี้บ้างคะ
ก็เป็นกิจกรรมที่มีความสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสนุกสนานแล้วก็แบบตื่นเต้นมากในการแบบเดินโชว์กับเพื่อนๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นพระสังครับ
จากเรื่องอะไรคะ
จากเรื่องสังทองครับ
อ่าจากเรื่องสังทองนะคะ คิดว่าวันนี้เต็มสิบให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ให้สิบเลยครับ
อ่าให้สิบเลยนะคะ และคำถามสุดท้ายนะคะ รู้สึกยังไงกับงานในวันนี้คะ
โอ้วันนี้เสียงดังมากครับผมให้เต็มเลย
อ่าให้เต็มเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นนางเงือกค่ะ
จากเรื่องอะไรคะ
รามเกียรติ์ค่ะ
อ่ารามเกียรติ์นะคะอ่าถ้าสมมติมีคะแนนเต็มสิบเนี่ยให้ตัวเองวันนี้เท่าไหร่คะ
ให้สิบสิบสิบไม่หักเลยค่ะ
อ่าสิบสิบสิบเลยนะคะ และคำถามสุดท้ายนะคะ รู้สึกยังไงกับงานในวันนี้คะ
รู้สึกว่าแบบงานทุกแบบเตรียมพร้อมมากๆเลย ไม่มีข้อตกบกพร่องใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะแบบจึง
จึงสุดๆเลยนะคะ
สุด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะกิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วมีอะไรอยากจะบอกฝากบอกเพื่อนๆที่แบบว่าลงแข่งไหมคะ
ก็สำหรับเพื่อนๆที่ลงแข่งนะคะ ก็ขอเอ่ออยากอยากบอกว่าให้ทำเต็มที่นะคะ เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนตั้งใจแล้วก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีให้เพื่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกว่าสนุกสนานมากเลยครับ แล้วก็เพื่อนๆน้องๆแต่งตัว ได้สวยงามมากเลยครับ
สวยงามจัดเต็มนะคะ
จัดเต็มมาก
เอ่อมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่เข้าเข้าการแข่งขันไหมคะ แบบให้กำลังใจ
ก็สู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ
อ่าให้กำลังใจทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่หยุนฟ้านะคะก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะเต็มอิ่มกับงานสืบสานตำนานวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยแห่งชาติกันแล้วค่ะ
ค่ะ และสำหรับขอสอของตัว อี พี นี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับ อี พี หน้าจะมีกิจกรรมอะไร
พวกเราจะตามไป เพื่อ
ไว้
ไว้เจอกันค่ะ